สบายด
สบายดีี
สบายดีและสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้เนาะสาวสุกกับโตเกียวกะ
สิมา
อัน สิมาห้อยต้นเนาะพี่น้องเนาะ
ห้อยต้นเงินเนาะพี่น้องเนาะนี่
สำหรับสังฆทานแม่นเฮาจัดแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่เพิ่นก็เข้ามาจัดสังฆทานซอยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จัดเตรียมบัดหยังนี่แหละ หลายอย่างซอยแล้วแหละมันค่ำเนาะ เพิ่นก็ออกไปไปนอนอยู่อั่นเรือนอยู่นาเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้สาวสุกกับสาวโตเกียวก็สิมาเฮ็ดต่อเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้มาแบบหน้าสดพี่น้องเนาะ ยามดึกๆพี่น้องเอ้ย ประมาณตอนนี้ประมาณอันสองทุ่ม สองทุ่มกว่าพี่น้องเนาะ
แม่นสองทุ่มกว่าเนาะ อันอันนี้ก็คือขนมที่อันอัน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาเนาะพี่น้องเนาะ เฮากินแบบเบิดไปหลายเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นั่งกินแบบกินลิ้นไปเพลินๆแบบเบิดหลายเติบเนาะพี่น้อง
รับโฟอีกอันหนึ่ง วันนี้เราสิมาหนีบต้นเงินเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เฮาก็สิกินขนมจิ๊บๆไปนำเนาะพี่น้องเนาะ สาวสุกก็สิเป็นคนอันแบบหนีบเงินเนาะพี่น้องเนาะ หนีบหนีบเงินแล้วให้อันโตเกียวเพิ่นเอาไปเหน็บใส่ต้นไปหนีบใส่ต้นเนาะพี่น้องเนาะ
แนมไกลๆคือใบแสนเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ที่แท้ใบสองพันกีบเนาะพี่น้อง
ใบสองพันกีบ
สาวสุกสิเฮ็ดเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แล้วน้องโตเกียวสิมาหนีบใส่ต้นแบบนี้เนาะนี่
แม่นจ้า เฮาก็ซอยๆกันเนาะพี่น้องเนาะจึงแล้วไว มื้อนี้เฮาก็แบบพากันเฮ็ดเวียกเบิดมื้อเลยแหละนะพี่น้องเนาะ จนบ่ว่างเลย เฮาก็เฮ็ดไว้อั่นให้ทันมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเช้าเฮาตื่นมาเฮาก็จึงได้เฮ็ดพาข้าวเฮ็ดของกิน แล้วก็เอาต้นที่เฮาเฮ็ดไว้แล้วแต่กลางคืนย่อลงเลยเนาะพี่น้องเนาะ จึงไว ถ้าเฮามาเตรียมตอนเช้ามันก็สิบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นนี่ก็แม่นเป็นวันศีลสิบห้าค่ำเนาะพี่น้องเนาะ เป็นห่อข้าวสลากหรือว่าห่อข้าวสากเนาะพี่น้อง เป็นประเพณีของแบบชาวพุทธเนาะพี่น้องเนาะ ศาสนาพุทธ
หนีบกับอยากลงเนาะอันนี้พี่น้องเลย ตกใส่แห้งหลายๆ
ก่อนที่เฮาอั่นสิอั่นเอามาเหน็บเฮาก็ต้องใส่ถุงยางก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงยางใส่แบบนี้เนาะพี่น้อง เพื่อทะนุถนอมเงินเนาะ บ่ให้เงินเพิ่นขาดเนาะ
เวลาถือฝนก็จะบ่เปียกเนาะพี่น้อง สมมุติว่าฝนตกมื้ออื่นเนาะ
แม่นจ้า แบบเราถือลงไปเวลาฝนตกฝนหยังเงินเราก็สิบ่เปียกบ่เปื้อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่ขาดเนาะ แล้วก็แบบสวยงามอีกถ้าเราเฮ็ดแบบนี้หั้นนะ ทะนุถนอมเงินให้ยังใหม่หั้นนะพี่น้อง
สามสิบแล้วตัวนี้
สิบห้าอันนับว่าสิบห้าอันก็ฮอดสามสิบเลย
สิบสี่ สิบสี่คู่
สิบสี่ อีกอันหนึ่ง ขนมทาโร่ก็แซ่บๆเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นเงินใบสองพันกีบเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้ก็ผ่านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้ละหนึ่งเนาะ ต่อไปเราสิเฮ็ดอันต่อไปเลย นี่ต้นสีขาวมัน
มื้ออื่นสาวสุกก็น่าสิได้ตื่นประมาณเกือบ เกือบตีห้าเนาะพี่น้องเนาะ ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อนึ่งข้าว ล้างถ้วย แล้วก็เฮ็ดลาบก้อยอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อให้แล้วก่อนเจ็ดโมงเช้าเนาะพี่น้อง บ่ซั้นเราก็สิลงวัดบ่ทันเนาะพี่น้อง บุญห่อข้าวสลากแล้วก็ต่อ ต่อไปก็คือสิแม่นแบบ บุญออกพรรษาแหละพี่น้อง งานออกพรรษาเนาะ เงินเราก็ใช้เงินใบใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แบบเวลาเรามาเฮ็ดต้นแบบจึงขาวงามสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้ก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่
ครบแล้วเนาะ
ครบแล้วตัวนี้
เหลื่อม เหลื่อมงามขนาดเนาะ เหลื่อมใส
เอามาต้นนะ
ต้นที่สามเนาะพี่น้อง ต้นสุดท้ายเนาะต้นนี้ สังฆทานเราก็จัดแล้วแต่ว่าเรายังบ่ได้แพ็กเนาะพี่น้องเด้ก็แพ็กของเราเรายังบ่ได้แพ็กเนาะเดี๋ยวเราอั่น ห้อยต้นแล้วจักหน่อยเนาะ เราก็สิแพ็กสังฆทาน เราแพ็กแล้วแต่กลางกลางคืนมื้ออื่นตื่นเช้าไปก็สบายพี่น้อง เราก็แบบบ่ต้องย้านว่าบ่ทันบ่ต้องกังวลหยังเนาะตื่นแล้วก็เราก็ เตรียมแบบ หิ้วลงวัดเลยเนาะพี่น้อง สำหรับต้นสามต้นนี้แม่นเราเฮ็ดไปให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะเป็น เป็นพ่อแม่ของแม่หว้าเนาะพี่น้องเนาะ
ส่วนของอันน้องโตเกียวเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้พ่อพี่น้อง เฮ็ดให้พ่อเนาะ
เฮ็ดให้พ่อ
พ่อของน้องโตเกียวนี่แหละเนาะพี่น้อง
เฮ็ดให้พ่อศรีสวัสดิ์แก้วเจริญเนาะพี่น้องเราสิแบ่งกันเฮ็ดเนาะพี่น้องแบ่งหน้าที่กันเนาะ แบ่งกันเฮ็ด
วิบวับขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใบโพธิ์ก็เหลื่อมม่งๆอยู่
เหลื่อมใสขนาดเนาะพี่น้องเนาะ อันน้องโตเกียวเพิ่นเฮ็ดให้พ่อเพิ่นเฮ็ดอยู่อั่นอยู่อยู่นาเนาะอยู่เรือนแม่เนาะพี่น้องเนาะ สาวสุขและแบบ แบ่งมาเฮ็ดอยู่เรือนเอื้อยอยู่ในบ้านพี่เนาะพี่น้องของพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่า แม่เพิ่นก็มาเฮ็ดช่วยตั้งแต่ อั่น เว็นพู้นแหละพี่น้องเฮ็ดอั่น เฮ็ดจนฮอด หกโมงครึ่งเนาะ มันค่ำเพิ่นก็เลยว่าไต้ไฟฉายออกออกไปหาน้องน้อยแล้วเพิ่นเป็นห่วงน้องน้อย อีกอย่างก็ย้านเนาะพี่น้องค่ำมืดเนาะ
มันก็อยากมืดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เปิดแบบอันแฟลชโทรศัพท์เอาเนาะพี่น้อง
อยากมืดๆแหน่เด้อพี่น้องแบบไปแล้วอยากมืดก็เลยแบบใช้แฟลชโทรศัพท์เป็นตัวช่วยเนาะพี่น้อง เพื่อให้แบบพี่น้อง เอฟ ซี แบบได้ได้แนมเห็นแบบเออหน้าหน้าเราชัดขึ้นเนาะพี่น้อง ก็อยากดำๆแหน่เด้อพี่น้อง
ตอนนี้ลูกอันนี้เบิดเนาะเราสิใส่ใหม่ แต่ละลูกเบิด
ตัวนี้ก็ใกล้สิเบิดเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังพอได้อยู่เนาะพี่น้อง แบบแม่เพิ่นก็พาเราเฮ็ดเราก็พอรู้พอเป็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเรื่องเฮ็ดต้นบ่เฮ็ดสังฆทานบ่เนาะ ลูกเบิดบ่นี่ เออเออยังอยู่เนาะพี่น้อง คิดว่าลูกเบิด ยังอยู่ หนีบยากๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง น่าสิครบแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ต้นเราก็เนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ต้นเงินกับต้นทองพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โดดเด่นขนาดเลยเนาะออกใหม่เนาะรุ่นนี้ ของน้องโตเกียวผัดบ่แม่นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ของน้องโตเกียวค่ะบ่มีดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สาวสุกไปเห็นแล้วสาวสุกเลือกเอาตัวเป็นดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ
น้องโตเกียวไปผัดบ่เห็นตัวนี้พี่น้องเอ้ย
เหลื่อมใสศรัทธาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มีทั้งเหลืองมีทั้งขาว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะการห้อยต้นของเราเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้อง สังฆทานเราก็มีสามถังเนาะพี่น้องเนาะต้นก็มีสามต้นเนาะ บัดนี้เราก็สิมาแพ็คสังฆทานเนาะพี่น้อง ก็แพ็คของเรา โตเกียวเพิ่นก็หาวนอนแล้วพี่น้องเนาะ
ใกล้สิฮอดเวลาแล้วพี่น้องเอ้ย หาวนอน
เดี๋ยวแพ็คอันนี้แล้วเราก็สิได้ไปนอนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเรายังได้ตื่นแต่เช้าอีกเนาะพี่น้องมื้ออื่น มื้ออื่นเราก็ได้ตื่นแต่เช้าเราต้องแบบนอนไวแน่เนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ นอนบ่ให้กายสามทุ่มเนาะพี่น้อง
คุยบ่
เอาอีก เอาอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแพ็คอีกรอบหนึ่งเพื่อบ่ให้บ่ให้เครื่องของในคุเฮามันหล่นเนาะพี่น้องเนาะ อืมเดี๋ยวสาวซุกแพ็คสังฆทานแล้วสาวซุกก็สิไปอันเขียนอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เขียนสลากเนาะสลากใส่ชื่อของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะพี่น้อง
อันแรกผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะนี่ซีนเรียบร้อย
ถังต่อไปเนาะพี่น้อง เอาทางไปก็ได้ แพ็คอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แพ็คสองรอบก็ถือว่าแน่นหนาดีเนาะพี่น้องเนาะ ถังที่สองผ่านไปเนาะพี่น้อง ถังสุดท้าย ใกล้สิแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิได้เวลาไปนอนแล้วบาดนี้พี่น้อง <laughs> นี่ถังที่สามก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอันของเตรียมไว้ลง ลงวัดมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ต้นกับสังฆทานเฮาก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กะ กะรู้ รู้สึกดีหลายเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าเฮาเตรียมแล้วหมดแล้วเนาะ มื้ออื่นกะแบบเฮากะ เอาลงเลยสบายขนาดมื้ออื่น สำหรับคลิปนี้กะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสุขในเด้อ สบายดี
สบายดี
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย